ไลฟ์สดนี่ ต้องมาทักทายหน่อยทักทายหน่อยทักทายแฟนคลับแบบ พี่ชายพี่ชายพี่ชายมาดินเนอร์บอกดิ
สวัสดีครับ
อ๋อ โหคนดูตั้ง1,000 คนเลยเหรอ
ยังไม่ขึ้นพี่ 15 คน
อ๋อเหรอ อ๋อ
15 137แล้ว
ไง
203แล้วพี่
เอ้ยเดี๋ยวพี่ตรงช่วย
285
พี่ตรงช่วยหน่อยช่วยหน่อย
420 227 481ขึ้นรัว 52 4
โอ้โหโบ๊ท 500 แล้ว โบ๊ท
อุ้ยขึ้นรัว570พี่ 600 แล้วโอ้โห
600 แล้วโอ้โหไปต่อครับทุกคนไปต่อโอ้โห
ไปต่อครับโอ้โห
600 3 600เอาฝั่งนู้นก่อน ฝั่งนู้นก็ไลฟ์สด TikTok
นี่อะไรหมูเนี่ย
อ๋อ โอ้โห
อินเสิร์ตอาหาร
700ไปต่อครับ 700 โบ๊ท 700ครับ
700โอ้โห 700
มองกล้องหรือไหน
อยู่ตรงพื้นข้างๆครับ
800 800 800
โอ้โห722ไปต่อ750
อยู่ไหนกันอยู่บนฟ้าครับตอนนี้
ทุกคนอย่าเพิ่งกินนะจะถ่าย หมดยังคะหรือมี
โอ้โห
หมดแล้วครับผม
ก็เนี่ย
800โบ๊ทไปต่อไปต่อทุก
รอ
1,100
คน
พี่วางเลยก่อน
1,100 1,100
1,100 1,100 1,100โบ๊ทถอดเสื้อ
ฮะ ไม่มีไม่ได้นะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่โอ้โห
ถ่ายก่อนอย่าเพิ่งกินนะทุกคนไม่กิน
พี่ตรงน้องโบ๊ทสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
เดี๋ยวจะไลฟ์อยู่
อุ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วความฝัน
โห โบ๊ทไปต่อ
เยอะสุด3,000เนี่ย
โอ้โหจริงเหรอ
ใช่
โอ้โห
น้อยสุดก็200
900แล้วครับทุกคนครับไปต่อครับหลักพันเราอยู่ไม่ไกลไปต่อครับ ไปต่อ
ไปต่อ
พี่โบ๊ทจำผมได้ไหมที่เล่นเกมด้วยกันอ่ะ Free Fire โอ้เล่นหลายคนเกินครับเล่นไปกี่คนแล้ว
โอ้เยอะมาก
แพ้เขาทุกคน
ใช่
พี่ตรงต้องบอกชนะทุกคนนะต้องบอก
โอ้ย900แล้ว 9จะ1,100แล้วมั้งเนี่ย
ฉีกครับ พันครับพันครับทุกคน900 990
อีก10 คนอีก 10 คนอุ้ยอุ้ยอีกสอง
อีกสองโอ้ย 1,000 คนแล้วโอ้โห1,000
อีกอ๋อ
คนครับ1,000 คน
อ๋อ
โอ้โห
อ๋อ1,000 คน
1,000 คนครับ
ไว้ยาวๆยาวๆวันนี้สนุกไหมก็สนุกอยู่ครับแล้วก็น่าเบื่ออยู่ครับ
ไปต่อยาวๆครับยาวๆครับ
ครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เรื่อยๆเรื่อยๆ
1,000 คนแล้วครับเป้าหมายเรากี่คนดี ค่ำคืนนี้
200ครับ
2,000ดิ
อ๋อ
2,000 คนนะครับเป้าหมาย 2,000 คนพี่เบสถ่ายคลิปอยู่นะครับ
พี่เวสอยู่ไหนไม่รู้เหมือนกัน
นี
ขอให้มีค่วามสุขแบบนี้ตลอดไปครับขอบคุณครับ พี่โบ๊ทชื่ออะไรอ๋อ
เอา
<laughs> นั่นน่ะสิชื่ออะไรอ่ะ หืมกลิ่น
ทำอะไรกันครับกำลังกินข้าว
อ๋อกลิ่นอะไรอ่ะ
กำลังทานข้าวกันครับ
พี่เบสอยู่ไหนอยู่ไหนพี่ตรง
กินแกงส้มมาก
นี่อยู่ใกล้ๆ
เอ้ย
เดอะเบสถ่ายคลิปเดอะเบสมา
แต่เขา ถ่ายคลิปไปแล้ว พี่ตรงชื่อเล่นชื่ออะไรอ่ะ
<laughs>
หาปั่นกันจริงๆเลย
อยู่เขาใหญ่เหรอใช่ครับอยู่เขาใหญ่ครับ
โอ้ยผมมาเป็นเทวดาที่นี่ทุกคนเนี่ยดูดิมีวังมีนู่นนี่นั่นผมอยู่บนฟ้า
อืม อืม อืม
พี่ตรงชื่ออะไรน่าสิ
อืม
พี่ตรงชื่ออะไรกันแน่
มันเม้นไงอ่ะพี่โบ๊ทพรุ่งนี้ไปไหนมาคะ
เออไปไหนมา พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ไปไหนหรือเปล่าคะหรือเปล่า
จะปั่นกัน
มีใครอยู่เขาใหญ่ไหมฮะในนี้มีใครอยู่เขาใหญ่ไหมฮะ
ผมจะมีเรื่องเล่าเว้ยคือแบบตอนนั้นผมหลับอยู่อะแล้วผมตื่นมากลางคันอะโดยที่ครอบครัวผมอะ
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ใช่นั่นแหละ
ยัง
อ๋อ
เราต่อยังไงนะ
แล้วต่อ ก็คือผมนอนหลับอยู่เว้ยแล้วมันมีประเด็นที่แบบว่าขับรถหลงทางไงแล้วผมก็ตื่นมาเพราะความฝันผมบอกว่าแย่แล้วหลงทางแล้วมาช่วยหน่อย
อืม
อันเนี้ยแล้วผมก็ไปช่วยเว้ยแล้วหลังจากนั้นอ่ะก็มีสารหนึ่งอ่ะซึ่งมันโอ้ my god มากเลยอ่ะ มันดูขึงขังปุงปังกระมังสักขังอ่ะแล้วทีเนี้ยพี่ตรงก็ไหว้สาธุแล้วก็ไม่หลงทางอีกเลย
โอ้โห
โอ้โห
จริงๆไม่ใช่พี่ว่าไหว้กันทุกคนแหละแต่ไหว้ในใจ เพราะ
เฮ้ยแต่ผม
มันน่ากลัวมากแหละ
ใช่แต่ผมเห็นผมอึ้งเลยนะเว้ยแบบเจ้าที่เยอะมากวะแล้วแบบมันอยู่ดีรถก็ดับไปเองอ่ะโคตรหลอนอ่ะ
<laughs>
แล้ว
ที่รถดับเองไม่ใช่แล้วเราจะตกไหลทางแล้วรถมันดับให้อัตโนมัติ
ได้ดี
รถ safe รถ safe
อืม
แล้วเนี่ยสมรักเขาแบบมี พลังเหนือมนุษย์ไงเขาสามารถขับรถโดยที่ปล่อยมือแล้วเกือบหลุดโค้งได้อ่ะ โคตรเท่อ่ะ แล้วผมตะโกนใส่เลยแบบเฮ้ยพ่อขับไปดีๆผมยังมีอนาคตนะเว้ย แล้วนี่เขาขับกวนเขาขับเร็วหลุดโค้งสอดพัดผมเกือบตายแล้วเนี่ยรู้ปะเนี่ย โห
เขาบอกว่าให้พี่โบ๊ทเล่าอีกทีหนึ่งรีรัน
โอ้จำไม่ได้แล้ว
โอ้
จำไม่ได้แล้ว
ได้นอนมาเนาะมือ
โคตรน่ากลัวเหมือนโค้งร้อยศพเลยอ่ะน่ากลัวมากเลยอ่ะ
อากาศดีไหมเฮ้ยพี่มี่เนี่ยพี่มี่
สวัสดีครับพี่มี่
ยังจะอยู่เกาหลีเลยบอกเนี่ย
อากาศดีไหม
บอกเออให้ดู
ตอนนี้ติดลบ 1,000 องศา
เอ้ยนั่นแหละนะ เขาจะรับสายเราหรือเปล่า
เขายิงเลยเนี่ยเขาอยู่เกาหลีแล้วเขายิง
ทำอะไรทำคนนี้ ไม่มีทำอะไร
อากาศหนาวไหม
เห็นไหมเขาไม่รับสายเรา
เขายิงไง
เขาจะให้เราไลฟ์มั้งเห็นละ
นานทีพวกคำสิงจะไรนะครับเนี่ย
นี่
นี่ จริงเหรอแม่เห็นทุกคืน แต่ก่อน
ทุกคืนนะมันหนังโบ๊ททีวียูทูบเปล่าทุกคืนอะ
มีคนบอกว่าจะมาจังหวัดเลยใช่ไหมคะ
ดูวิวหน่อย ดูวิวหน่อย
เอาไม่อ่านไม่ตอบก็
ไปครับไปครับแต่มีวิธีข้ามไปฝั่งลาวไหมครับ
หน้าคล้ายโบ๊ทเลยอ๋อผมนี่แหละครับโบ๊ท ฝนตกไหม ตอนนี้แดดร้อนอยู่ครับ
มี
Happy New Year
โอ้ขอบคุณมากมากครับ
ครับขอบคุณครับได้ยินเสียงคุณยายแม่อ้อย อ๋อเสียงในใจครับเสียงในใจ
นี่ มีใครรู้วิธีข้ามไปฝั่งลาวไหมครับ
มีใครรู้ทางกลับบ้านนนทบุรีติวานนท์ไหมฮะผมอยากกลับแล้วอ่ะ
<laughs>
พี่เบสไปไหนพี่เบสเขากินข้าวครับดูพี่เบสหน่อยไว้ พี่เบสไปไหนพี่เบสไปไหนพี่ตรง
พี่เบสพี่เบส
พี่เบส
พี่เบส
เอากล้องให้ดูหน่อย
พ่อหันให้เบนหน่อย
ก็เรากำลังดินเนอร์กันอยู่ครับเรากำลังแบบ
นี
โอ้โห่ฟิลเตอร์
อยู่กับบัวบอกเลยรอด
ฟิลเตอร์แน่นมากปากโคตรแดงอ่ะดูดิ
เปลี่ยนจากผีมาเป็นคนได้อะเปลี่ยนจากผีเป็นนางฟ้า
แดงกันฟันอ่ะ โอ้โหฟิลเตอร์
ผมเองครับผมเอง
อย่างนี้หน้าพี่ตรงก็หวานเลยดิพี่ตรงหน้าหวานอยู่แล้ว
ไหน โอ้โหโบ๊ท
ไม่รู้อะ
เหมือนสาวเลยป่ะเหมือนเพื่อนสาวเลยป่ะ พอแล้วพอแล้วแค่จะชิน
ฟิลเตอร์ผมหล่อฟิลเตอร์พี่ตรงก็หล่อฟิลเตอร์
อืม
ไม่ฟิลเตอร์ก็รอ
อุ้ยโบ๊ทพ่อหันให้แม่ว่ะ
อุ้ยโรแมนติก พี่เบสกับพ่อว่าพี่เบสน่ารักหน้าสดยังสวยเลยจริงครับเบสหน้าสด ก็สวยสวยสวย
ไม่ตึงเลย
เมาน้ำโค้กได้เปล่าโบ๊ท
เฮ้ยได้เดี๋ยวผมมองให้ดู ครบหมดแล้วนะแต่มันยังมี อันนี้อยู่
เอาลอง
เอ้ยเป็นไงนะพี่
ไม่อร่อยมาก
เออ
พ่อเยอะ
อันนี้กินอะไรพี่ตง
เข้มปะเข้ม
มีกับแก้มว่าพี่ขมคอมากเลย
<laughs>
เอ้ยแต่ผม4 ปีอ่ะแต่ผมไปแสงจันทร์กับพี่ตรงอ่ะ
แสงจันทร์ ไปกับพ่อป้าแสงจันทร์นะพี่ตรงเขาไม่ชอบหรอกแสงจันทร์อ่ะ
เออ ไปด้วยจี
เขานู่นต้องนู่น
อะไรนี่ไปด้วยจีมีคนอยากไป
ท้องรอหรืออะไรถนนข้าวสารโอ้ยพ่อมันหกมั่วไปหมดเลย
ท้องหล่อ เยาวราช
ไม่เอาแล้ว
เดโม่ทองหล่ออะไรอย่างงี้ป่ะพี่ตรงอ่ะ
ขอกำลังใจในการเรียนหน่อยค่ะ พ่อสู้ๆครับพ่อสู้ครับผล
อะไรนะ
ทองหล่อ
การเรียนผมก็ไม่ดีเหมือนกันสู้ๆครับสู้ๆ
ชิมเนี่ย สเต็ก
แฮชแท็กรู้ตัวว่าพี่โบ๊ทอายุเท่าไหร่ปีนี้14ครับ
14
ใช่
อีกครั้ง
14 ครั้งนั่นมันเสกโลโซหรือเปล่า
อืม
พี่เก๋มีแฟนคนแรกตอนนี้14นะ
อือฮึแล้วเขาก็ไปต่อที่พันทิพย์ เขานั่งจักรยานสีแดงไป
ตอบ
อือฮึ
ต่อดิ
<laughs> เอาอะไรก็ต้องคิดแล้วนะเนี่ย
อยู่ที่อร่อย
จีบโบ๊ทได้ไหมพี่เบสหยอกหยอกหยอก
น่าจะเนื้อนะเนื้อหรือ
หอมแก้มพี่ตรงหน่อยไว้ไม่ดีอะสิ
เว้ย กินกัน
บดกินเปล่า
ไม่เป็นไรพี่ผมอิ่มแล้ว
ถึงว่าแหละทำไมไม่คุ้นชิน
บ้านเราอยู่เขาใหญ่จะได้เจอโบ๊ทหรือเปล่าถ้าอยากเจอก็มา ปากเกร็ด
เคี้ยวแบบยาก แล้วเราแบบแหกกดกินแต่ไม่ได้มีอะไรเพียงแต่เรากินหมู
สมรักชกมวยโคตรเก่งมากเลยครับสมรักชกมวยโคตรเก่งมากเลยครับ
เนื้อวัว
อยู่แล้ว
อยู่แล้วนี่เป็นไงอยู่แล้วด้วย
เมื่อกี้ก็เก่งเก่งอะไรนะพจน์
แกะหอยให้หน่อย
พี่โบ๊ทหน้าคล้ายพี่โบ๊ทเอ้า
ไหน
save live ด้วยทำไม save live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  ด้วยทำไม
หอย
โบ๊ทมีแฟนคนแรกอายุเท่าไหร่อายุ14
ปีนี้เดี๋ยว
โบ๊ทยังกล้าหอมแก้มพี่เบสไหม หอมไหมครับแก้มผมหอมกว่าเยอะเลย
ยี
โอ้โห
ม
แล้วโบจุบจุบไลฟ์เปิดยังไงเออนั่นดิไลฟ์เปิดยังไงพี่
อืม
ไลฟ์เปิดไงกด open มาครับไม่รู้เหมือนกัน พี่โบทจะมาขอนแก่นไหมผมไม่ค่อยได้มาขอนแก่นเลยครับ ผมอยากอยู่บ้านนะเอาจริงอ่ะ
เขาบอกว่าขอนแก่นตอนนี้โอไมครอนเยอะให้กำลังใจหน่อย
อ๋อ
ให้กำลังใจคน
ก็สู้ๆนะครับเราก็ไปเลยเลยก็โอไมครอนเยอะเหมือนกันแต่ว่า เราอยากเที่ยวครับชีวิตมันต้องเหมือนกับที่หมอสุนินบอกมันต้องไปเรื่อยๆมันต้องสนุกไว้ก่อน
อืม อืม
ใช่
สารคามก็เยอะนี่ก็
แฟนพี่โบทชื่ออะไรชื่อ อะไรกรๆนะพี่
กิจกร
กิจกร เสื้อสวยจัง
เกษตรกรไม่ใช่เหรอ
ครับนี่ครับ เสื้อสวยนะครับ จ้างได้นะครับผมชอบมากเลยครับ นี่นะครับ เนมานะฮะ NY
กี่คนดูอะ
หน้าเหมือนอะไรนี่อะไรนี่น้องโบ๊ทหน้าเหมือนประธานบริษัทอะไรนี่
1,100
อยากให้พี่โบ๊ทเวลา อยากให้พี่โบ๊ทไปทำคลิปกับพี่สไปซ์เหรอก็ย้อนดูคลิปเก่าได้แล้วคิดถึงวันวานอ่ะนะ
อืม
เออ
ไปไหน
พี่เบสเสือขึ้นอ่ะเฮ้ย ก็เขาเป็นดาราช่องวันน่ะเนาะเขาก็ต้องแบบดูแลตัวเอง
ไป แรป อ่ะ
มันเม้นยังไงครับเม้นไม่เป็นผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมก็ยังเม้นไม่เป็นเหมือนกัน
ไงล่ะไม่กินไงโอ้โห
ผมสีแล้วผมสีดำผมสีดำ
เว้ยพ่อแกะปูให้แม่ โบ๊ทพ่อแกะปูให้แม่
กุ้งไม่ใช่เหรอ
กุ้งก็ได้
อีหนึ่งโย
ดูดีเกินก็ไม่รู้คืออะไร
ไม่มาจานะ
กุ้ง
ชิมิโนโตอิโกอินะเฟชมานากิโต
ยายสลัดผักเอาป่ะ
พี่โบ๊ทอวยพรวันเกิดให้หน่อย
เอาสลัดมาหา
สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับเฮงๆรวยๆอยากให้มาเพชรบุรีมาเพชรบุรี มาเพชรบุรีมาได้ไหมมาไม่ได้ โบได้ดูบอลไทยเปล่าเมื่อวาน
สารคามก็เยอะโควิดบอกอ๋อ
สารคามก็เยอะ
อ๋อสารคามก็เยอะเห็นว่าภาคอีสานนี่หนักเลยใช่ไหม
สารคามเนี่ยน่าจะอันติดอันดับหนึ่งเลยนะ
โอ้โห งั้นเป็นกำลังใจให้ ชาวสารคามด้วยนะครับ
บอก
อยู่มอะไรอยู่มสอง
อีสาน
โอ้ว้าวทุกมือครับ
ว่าวันอะไรพี่
บอกอีสาน
อืม
งูเขียวสีอะไรสีส้มมั้งครับตอนนั้นเห็นตอนผ่าไฟแดง แฟนพี่เบสชื่ออะไรโบท อ๋อชื่อโบ๊ทคำสิงห์ไงครับแฟนเบสอะ
หยีขวัญไปเถอะ
หยีเป็นไงฝันไปเฉยด้วยจะฟันวันไหนก็เร็วๆนี้
มีแฟนแหละแกโสดดีกว่า
โหแรงโพดอย่างเงี้ยอยากจะมาอุดรอุดรอุดร ขอดูหน้าคุณยายหน่อยคุณยายให้กินอันนี้อยู่ครับไม่อยากรบกวนเยอะเขาหน้าซีดไป3 ครั้ง
ยายเป็นลม
ขมเป็นยาเออเป็นไงยาเป็นลมขมเป็นยา ทุกคนหอมแก้มพี่เบสหน่อยผมไม่กล้าหอมหรอกโอ้ยเครื่องสำอาง
หอมแก้มพี่ตรงเนี่ย
พี่ไม่เอาอะซีรีส์วายเลยนะจ้างเลยนะช่องวันอะ พี่เอ้ยไหนของจังหวัด
โบ๊ทอยากเป็นพระเอกซีรีส์วายไม่ใช่หรอหอมแก้มพี่ตรง
เอ้ยผมอยากแบบมีสาวแบบว่าเนี่ยเออได้เล่นกับสาวสวยๆอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ
โบ๊ทชื่ออะไรครับ นั่ <laughs> นน่ะสิชื่ออะไรอะ พี่โบ๊ท หอมแก้มพี่โบ๊ทฮะพี่โบ๊ทหอมแก้มพี่โบ๊ทหน่อย น้องโบ๊ทอยู่ไหนอยู่ในใจเสมอครับ
อื
นี
ม
่
แฟนพี่ตรงชื่ออะไรชื่อสาวนีคำสิงห์
อ้าวชิบหาย
<laughs>
พี่โบ๊ทมีกี่ชื่อไม่รู้เหมือนกันครับ
ไปเรื่อยจริง
แม่ยิ่งอยากเป็นแฟนพี่ตรงอยู่
อืม
อ่ะแล้วคนเนี้ย <laughs> นั่งเป็นล็อกด้วยเป็นล็อกคู่เป็นล็อกคู่
แม่เป็นแฟนคลับอยู่แล้ว
เงาอะไรอยู่ข้างหลังเฮ้ยเอาดีเมื่อกี้ก็เพิ่งเจอไปแล้วนะตอนนั่งรถอะ
แฮชแท็กตรงตรงโบ๊ทได้ไหม
ว้ายอย่างนี้ก็ไม่ดีอะ
<laughs>
หอมแก้มก่อนดิหอมแก้ม
สิอย่างเงี้ย
คุณก็
พี่ตรงก่อน
หอมแก้มหอมแก้ม
หอมแก้มพี่ตรงรับรองคนดู
ว้าย
แกดังเลยอ่ะเร็วๆ
ว้าย
แกดังเลยจริงๆ
อืมฉุนน้ำหอมตัวเอง
เร็วหอมแก้มพี่ตรงเนี่ยไลฟ์นี้ดังเลย
เฮ้ย
เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ย
ต้องให้น้องหอมแก้มหน่อย เร็ว
พี่โต้พี่โต้
อะไรอะ
ไปไหนไอ้มด
ว้ายน่ากลัว น่ากลัว เอาแล้วแก
คือมีโนโต๊ะเต็มเลยเขาบอกเนี่ย
เซฟลงตอกตอกแน่เลยดูทรงอ่ะ
TikTok
นั่นแหละ โหเอาอีกแล้วเอา อ่า
เห็นตรงตรงโบ๊ทไปแล้วอยากเห็นอ้อยบาสไหมฮะ
อ้อยบาสเฮ้ยผมอยากเห็นเหมือนกันนะ นี่ครับอ้อยบาสครับตรงบด
ยิงกล้องเลย
นี่ครับ
อะไร
นี่แล้วคนนี้ขำแล้วคนนี้ขำรัวๆแล้วคนนี้ขำรัวๆหอมเลย
เร็วเร็วหอมเลยหอมเลย
โอ้ย
หอมเลยหอมเลยหอมเนี่ยแฟนคลับเขาบอกหอมหอม
กินข้าวกินปูกินปลา
ไม่เอ้ยโอ้
กินข้าวบอกเบอร์หอมเลย
หอมเลย
หอมเลยวันนี้
หอมเลย
วุฒิจะนอนกับยาย
ใช่
ให้เขานอนด้วย
ใช่เขานอนให้เขานอนด้วยกันเดี๋ยวผมนอนกับยาย